สองพอลูกพวกมีเวลาช่วงนี้ช่วงนี้เออว่เมียนช่วงนี้มีเวลาเลยเมียนเคี้ะทำความสะอาดเดินบ้าน <Okay. S 1> อันนี้ลูกชายโกเกตเวียกซอยพอ ลูกเดะไปยืนด้านานั้นนี่ที่่องบเลี้วเห็นบน่นะเ็ดมันเล้วแม่ลูลนอยกนอนแล้เด้จาเอ๋ไม่ยังนอนบนโซฟาเงีน

ฮะบองกัดนี่ไม่หยางบาร์ตเลยไม่เอาโอ้อันนี้โมเมนไม่เกีรสนาวะไม่อย่างก็ย่อยให้หรอไม่อย่างคอยพูเกิดเองในหลากงกรยามัน มันไม่เอียงคือไม่เกียนสนาแต่บางนึงก็คือไม่ยอยไฮปลูกว้เบิง่งนี่จะไมโอ้จะได้ไม้ดิดเอออันนี้มักซิดานยอ๋ออันมักซิดาพันโนยเหนนะนยอนยโนยเหนะย,ย,ย,ยือยสวนแล้วโวยใหญ่อันนี้แบกกินเหลือแบกกินแล้วนะได้ซ้ำนี่นหละเอาทิ่มก็ได้นะมีหลายต้นอืมมันหลายต้นพอเรา,เาทิ่มก็ไดน้นี่เลยนี่ก็มักซิดา มักซีดาอืมไอ้กำหมาสซีดาสเ,เกิดเองนี่ก็ไม่บรรดาตาเลยเปลี่ยนเจังใจเอาไซผูนี่ไซผู้เดีอันนี้เขี้ยวหมากค่ะน,นี่ที่คนจีนเขาอนฮู้ต่อเหลากงคนจีนเขาแยม้ยมแย้มไซสีแดงๆเขี้ยวหมากก็นี่แหละโอ้จะนี่ใช่ป่ะเออเออเินผูค่อยปลูกแด้วนี่ ตีจ้ะเรีย <c oughs> กเป็นหกหกหกหลายว่าเป็นหกหน่อยหนึ่งอันนี้ต้นไผ่น่อยอันนี้มะม่วงหาวมะนาวโหอันนี้หกเทหกวานี่ต้นไหนต้นมัากกะถินกินได้อยู่กินกับต่ามังคง นี่นี่แม่อัะอะอะโกาโดนี่เรากุ้งเลยอะอะโคาโดนี่ยเอออยูกรล้วอืมองปีน,นั่นนี่สุกบโอ้ยอีเงจ้ากระตาตีขอต้าไม่ได้เลยสูงพุทธสูงพุทธอืมสูงพุทธนุ่ง,งมาแล้วจะแมน เด็กก็คือจะไม้คว,วาหนามใช่ปปลูกติดกันโพอดยามันจิงมงมักโยมกินสม้มข้าวเป็นมากยาเป็นตัวผู้เพราะปลูกอย่างที่เป็นตัวผู้ว่าเป็นผู้ชายเว่าได้กินจักเทือกเจ้าม,มาเป็นผู้ชายข้ามักเป็นผู้ชายอบอกเจ้าเสียอ๋อผู้ชายเออแม่นดิ Hey, ตัดแล้วจาหน่อยกระเมียนกวดกวดเอออ้าวยูก่กระโลอยูก่กระโลสามตัวสามต้นตะกี้มีไร